ขอโอกาสหลวงพ่อพระมหาคำพันธ์อัคโชติ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ทุกท่านทุกรูปด้วยความเคารพ แล้วก็ขอเจริญพรท่านเจ้าภาพ มี คุณตาทูลนันดา พร้อมด้วยบุตรลูกหลานเป็นต้น แล้วก็ญาติพี่น้อง ชาวบ้านโคกบ้านโคกเจริญญาติโยมที่ มีความรัก คุ้นเคยกันได้เดินทางมา ร่วมงานฌาปนกิจศพของ นางคำปุนนันดา ที่ได้จากพวกเราไป ในโอกาสนี้ ญาติโยมก่อนที่เราจะได้ร่วมกันทำฌาปนกิจศพ คือการเผา สรีระร่างกาย ของผู้วายชน เราก็มาฟังธรรมะ พอจะได้เกิดสติปัญญาสักเล็กน้อย ญาติโยมเราทั้งหลายก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ชีวิตของเราที่เกิดมาเนี่ยมันมีความแก่ มีความเจ็บและก็มีความตาย อันความแก่ความเจ็บความตายเนี่ย มันแสดงให้เราเห็น ทั้งทางตรงและทางอ้อม ทางตรงก็คือ เราเห็นพ่อเห็นแม่เห็นปู่เห็นย่าเห็นตาเห็นยาย เห็นญาติสนิทมิตรสหายของเราตาย คนนั้นก็ไปแล้ว คนนี้ก็ไปแล้วไปสองสามปีกลับมาถามข่าว พ่อตานั้น แม่ยายนี้หรือว่าลุงนั้นป้านี้ ไปยังไง เออเอาไปแล้วเอาไปเก็บไปไป ฝังไปเผาแล้ว เนี่ยโดยตรงเราจะเห็นจะเข้าใจ โดยอ้อม มันก็สอนเราก็คือตัวของเราเนี่ย มันมีความแก่ความเจ็บและก็ความตาย ความแก่คือร่างกายของเรามันไม่เหมือนเดิม มันทุพพลภาพหรือว่ามันทรุดโทรมลงไปทุกขณะ เนี่ยความแก่ความเจ็บความเจ็บเนี่ยมันก็เกิดจากโรคภัยต่างๆเสียดแทง นะแล้วก็ความตาย ร่างกายเราเนี่ยมีความตายมีสิ่งทดแทนกันอยู่ ตลอดนะ เดี๋ยว ผิวหนังเก่าตายผิวหนังใหม่ก็เกิดขึ้น หรือว่าส่วนนั้น ออกไปส่วนนี้ก็เข้ามาแทนที่อย่างเช่นอุจจาระปัสสาวะอย่างนี้ ถ้าเราพูดแล้วมันก็เหมือนกับว่าสิ่งเก่ามันตายสิ่งใหม่ก็มาแทนที่ หรือว่า เซลล์ผิวหนัง อวัยวะต่างๆผมขนเล็บต่างๆเนี่ย มันก็มีความตายความอะไรของมันไปตลอด เพียงแต่ว่าเราไม่ได้พิจารณาด้วยปัญญา ก็เลยไม่ทราบ ที่มันเกิดมันเป็นขึ้นกับตัวของเรา หรือว่ามันเป็นรวดเร็วเหลือเกิน ญาติโยมทั้งหลายเพราะฉะนั้นเวลาเรามา ดูมาร่วมงานศพเนี่ย ก็ให้เรา ลองนึก เพราะว่าการเกิดเก็บแก่เก็บตายเนี่ย มัน เป็นเรื่องสุดท้ายของชีวิตแต่ละคน เมื่อเวลาเราญาติโยม ได้อยู่เป็นคนเนี่ย เราก็ต้องหมั่น สั่งสมคุณงามความดี ปัจจุบันนี้เราอาจจะ มองข้าม ทำดีอะไรถ้าเราถ้าไม่มีใครเห็น ทำดีอะไรถ้าไม่มีคนสรรเสริญ ทำดีอะไรถ้ามันไม่เกิดผล ให้เราเห็นเนี่ยเราก็ว่าความดีไม่มี ทำดีไม่ไม่เป็นดี เราก็มองข้าม นะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมองดูว่าสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน มันจะไปส่งผลในอนาคต ต่อไปภายภาคหน้า เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าพระองค์จึงตรัสสอนให้เราเนี่ยสั่งสมเหตุ เมื่อสั่งสมเหตุดีผลมันก็จะเกิดมาดี ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่า ทำไมคนเราถึงเกิดมาอายุสั้น บางคนอายุยืน บางคนเกิดมามีโรคน้อยบางคนมีโรคมาก สามวันดีสี่วันไข้ บางคนเกิดมาผิวพรรณทรามผิวพรรณไม่สวย บางคนเกิดมาผิวพรรณสวยเกลี้ยงเกลา บางคนเกิดมา เป็นผู้ที่มียศต่ำ ยศต่ำตำแหน่งต่ำ บางคนยศสูงตำแหน่งสูง บางคนเกิดมารวย บางคนเกิดมาจน บางคนเกิดมาฐานะตระกูลสูงเจ้าฟ้ามหากษัตริย์บางคนเกิดมาฐานะ ตระกูลต่ำ บางคนเกิดมาฉลาดบางคนเกิดมาโง่เขลา นี่ญาติโยมล้วนแต่เป็นเหตุ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ของเราได้สอน กันมาแต่อดีตเนี่ย ลูกหลานญาติโยมอาจจะมองข้าม อย่างเช่นเวลาเห็นพระสงฆ์องค์เจ้า ผู้มีศีลก็รู้จักเคารพรู้จักกราบรู้จักไหว้ แสดงความเคารพหรือเวลา เราเห็นคนอื่นเขาทำดี เราก็สาธุยินดีด้วย ดังเรื่องที่ท่านกล่าวไว้ ว่าการสาธุอนุโมทนาความดีกับคนอื่นเนี่ย ทำให้เป็นผู้มีปากหอม อานิสงส์มันดังเรื่องของ นางคนหนึ่ง สามีได้ลาออกไปบวช ในศาสนา ทีนี้นางคนนี้ก็เลยเข้าไปสมัครเป็นนางนักสนมอยู่ในวังของพระเจ้าปัสเสนทิโกศล วันหนึ่งพวก ชาวบ้านทั้งหลายเนี่ยเอาดอกบัวไปถวายพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินก็สั่งให้พวกนะพวกนางนักสนมเหล่านี้จัดการทำดอกบัวไปประดับแจกัน ขณะที่กำลังกีบดอกบัวเด็ดดอกบัวอยู่มันกลิ่นหอมมาก นางคนนี้ ก็เกิด ร้องไห้ขึ้น พวกนางนักสนมทั้งหลาย ก็ถาม ถามว่ากลิ่นดอกบัวเนี่ยเป็นเหมือนกับกลิ่นปากของสามีเรา พระเจ้าแผ่นดินทราบเรื่องก็เลยเรียกมาถาม ว่าจริงหรือ นางก็ว่าจริง จากนั้น ถามว่าสามีเจ้าไปไหนไปบวชอยู่ที่วัด กับพระพุทธเจ้า แล้วก็พระเจ้าแผ่นดินเป็นผู้ฉลาด ก็เลยนิมนต์พระพุทธเจ้าพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย มีอดีตสามีของนางที่บวชเนี่ยมาด้วย ทีนี้พอเข้ามาฉันในวังแล้ว จากนั้นพระเจ้าแผ่นดินก็อยากจะทดสอบดูว่ากลิ่นปากของ สามีภิกษุของนางคนเนี้ยกลิ่นหอมจริงหรือเปล่าเนี่ย ก็เลย เก็บเครื่อง หอมอะไรที่มันอยู่ในวังน่ะดอกไม้ดอกอะไรจุนจันต่างๆที่หอมๆเอาออกหมดเลย อ่าแล้วก็ นิมนต์พระพุทธเจ้ากับพระสงฆ์เนี่ยกลับไปวัด ก็ให้เหลือแต่ อดีตพระสามีของนางคนนี้ อ่าแล้วทีนี้ พระเจ้าแผ่นดินก็เลยนิมนต์พระรูปนี้แสดงธรรม ปรากฏว่าพอภิกษุรูปนี้เอ่ยปากแสดงธรรมเนี่ยกลิ่นปากของภิกษุรูปนี้หอมไปในท้องพระโรงเลย อ่าหอมไปตลบอบอวน อ่าทีนี้พระเจ้าแผ่นดินก็เชื่อ ว่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วก็ถาม ถามเรื่องบุญญกรรมของภิกษุรูปนี้ ว่าท่านได้ทำบุญอะไรไว้ในอดีต ภิกษุรูปนี้เป็นพระอรหันต์ ก็ทราบอดีตของตนเอง อาว่าสมัยเมื่อก่อนเนี่ยบุญอย่างอื่นไม่ได้ทำ ถวายทานถวายอะไรเนี่ยไม่ได้ทำแต่ได้ทำอย่างหนึ่งก็คือ อดีตการโน้นสมัยเวียนว่ายตายเกิดนั่น ได้อนุโมทนาบุญกับคนอื่นที่เขาทำ คือเวลาเห็นใครทำบุญบริจาคห้าบาทสิบบาท ทำบุญอะไรนี่สาธุสาธุกับเขาเนี่ยญาติโยม นะเป็นเหตุทำให้ปากหอม นะภิกษุรูปนี้ได้ทูลถวายพระเจ้าแผ่นดิน เห็นไหมญาติโยมเพราะฉะนั้นพ่อแม่โบราณเราเนี่ยจึงสอน เดี๋ยวนี้ เราก็เรียกว่ามันเสื่อมๆไปแล้ว ก็ดังที่อาตมาพูดว่า ทำไมคนเราเกิดมานี่ อายุยืน อ่าเป็นร้อยปีค่อยตาย บางคนอายุสั้นเกิดมาปีสองปี สิบปียี่สิบปี อ่าหรือไม่ถึงเท่าไหร่เนี่ยก็ก็ตายแล้ว นี่พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่มีอายุยืนก็เพราะเขาเป็นผู้รักษาศีล ไม่ฆ่าสัตว์ นะไม่ฆ่าสัตว์ รักษาศีลข้อปานาเนี่ยเป็นผู้อายุยืน คนที่อายุสั้นล่ะก็เพราะเขาเป็นคนชอบฆ่าสัตว์ตัดชีวิต นะโยม ข้อสอง ทำไมคนเราเกิดมานี่เป็นโรคมากบางคนเกิดมาเป็นโรคน้อย คนที่เกิดมาเป็นโรคมากเนี่ย สามวันดีสี่วันไข้เดี๋ยวเป็นโรคนั้นโรคนี้เนี่ยก็เพราะเขาเป็นผู้ชอบเบียดเบียนสัตว์บ่ถึงกับฆ่าให้ตายนะแต่ว่าเบียดเบียนให้มันทุกข์มันยากลำบาก ลงน้ำก็ไล่เข่าหูก็ไล่ขึ้นต้นไม้ก็ไล่ ตีขาให้มันได้รับความลำบาก บางทีกับตัดขาตัดแข้ง หักปีกหักหยังมันต่างๆนั่นนะ เนี่ย ทรมานสัตว์เนี่ยท่านว่าเกิดมาเป็นผู้มีโรคมาก ส่วนคนที่มีโรคน้อย ชอบปล่อยสัตว์ เมตตาต่อสัตว์ เนี่ยไม่เบียดเบียนสัตว์เนี่ยทำให้เป็นผู้มีโรคน้อย เนี่ยญาติโยมลองสังเกตดูเนี่ยคนเฮานี่บ่คือกันเนี่ย ไม่คือกันเนี่ยสาม คนเราเกิดมาบางคนเนี่ย มีผิวพรรณทรามไม่สวย แต่บางคนนี่ผิวพรรณสวย เพราะอะไรญาติโยมผิวพรรณสวยนี่ก็เพราะเขาเป็นผู้ไม่ชอบโกรธ ไม่ชอบโกรธ อยู่ปกติเนี่ย ไม่ไม่เป็นผู้ชอบโกรธมีมีอารมณ์โกรธ บางคนนี่ชอบโกรธมีอารมณ์โกรธหงุดหงิดง่าย เนี่ยเป็นคน อย่าว่าแต่ตายไปเกิดชาติใหม่ตั้งแต่ในสมัยปัจจุบันเนี่ย คันมาโกรธนี่บุคลิกลักษณะก็จะเปลี่ยนไปเนี่ย เป็นคนหน้าบูดหน้าบึ้งเป็นคน หน้าบ่ยิ้มแย้มแจ่มใส บุคลิกลักษณะเปลี่ยนไป นะนี่บ่สวยละ นะเพราะเป็นคนชอบโกรธตายไปก็ยิ่งจะเป็นผู้ไม่สวย เนี่ยส่วนคนที่ไม่ชอบโกรธ เนี่ยเป็นผู้สวย สังเกตเบิ่งครูบาอาจารย์หรือว่าญาติโยมพ่อแม่เฮาผู้ลังคนหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเอิบอิ่มไปด้วยรอยยิ้มเนี่ยแม่นบ่ยิ้มบ่หัวแม่นบ่เว้าก็น่าสวย น่าเข้าไปหาไปใกล้ไปกราบไปไหว้ นะเนี่ยท่านว่าอย่างนี้ต่อไปข้อที่สี่ก็คือบางคนเกิดมานี่ในตระกูลต่ำ ตระกูลขอทานตระกูลเทหยักเยื่อ นี่ก็เพราะเมื่อก่อนเนี่ยเป็นผู้ไม่ชอบ เรียกว่าเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ เห็นบ่พ่อแม่เฮาโบราณโบราณเห็นพระสงฆ์องค์เจ้าหรือเห็นผู้หลักผู้ใหญ่ เดินผ่านไปมานี่มีความเคารพสัมมาคารวะ นะบัดนี้ไปยังไหนญาติโยมหาพ่อหาแม่ที่จะทำเป็นตัวอย่างรู้จักพูดรู้จักคุยรู้จักหมอบจักกราบกับพระสงฆ์องค์เจ้านี่แหละมันเกิดจากสาเหตุเนี่ย ให้เฮาญาติโยมลองพิจารณาดูนะเกิดในตระกูลต่ำ บางคนเกิดมาในตระกูลสูงมาเนี่ย เกิดมาในตระกูลพระเจ้าแผ่นดินพระราชามหากษัตริย์ นะก็เพราะเขาเป็นผู้ชอบเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้หลักผู้ใหญ่ คนที่เฮาควรเคารพอ่อนน้อมถ่อมตนมีอยู่สามประเภทหนึ่งก็คือคนที่อายุสูงกว่าเฮา สองคนที่ฐานะ ความเป็นอยู่ชาติตระกูลสูงกว่าเรา สามก็คือผู้ที่มีศีลมีธรรมสูงกว่าเรามีภิกษุสามเณรเป็นต้น นะคันเฮาเคารพอ่อนน้อมถ่อมตน ก็ย่อมเกิดในตระกูลสูง อ่าต่อไปข้อที่ห้า ข้อที่ห้าก็คือบางคนเกิดมาฐานะร่ำรวย บางคนเกิดมาจน คนที่เขาเกิดมาฐานะร่ำรวยนี่ก็เพราะเขาเป็นคนชอบทำบุญ ชอบให้ทานบริจาค ทำบุญ แต่คนที่เกิดมาฐานะยากจนนี่เพราะเขาเป็นคนตนี ไม่ชอบทำบุญ ไม่ชอบบริจาคทานเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นะญาติโยม ต่อไปข้อที่หกก็คือบางคนเกิดมานี่เกิดมาเป็น ผู้ที่มีตำแหน่งหน้าที่ต่ำ อ่าคันเป็นหยังก็เป็นต่ำๆบ่พอสูงน้ำมู อ่าเนี่ยก็เพราะแต่เมื่อก่อนนั้นเขาเป็นผู้ที่ เรียกว่าอิจฉาริษยา เวลาเห็นคนอื่นได้ดีนี่อิจฉาเขา อ่าคนอิจฉาริษยานี่เป็นตนาสงสารนะทุกข์ทรมาน เห็นผู้ใดได้ดีก็ตนเองนี่บ่พอใจ อ่าแม่นผัวคนอื่นได้ดีก็ผัวเขาก็บ่พอใจเมียคนอื่นได้ดีก็เมียเขาก็บ่พอใจ เนี่ยเกิดเป็นคนเรียกว่าอ่าเกิดมาก็มีอ่าตำแหน่งต่ำ อ่าแล้วก็ตรงกันข้ามคนที่เกิดมาแล้วไม่อิจฉาริษยา เห็นเขาได้ดีก็ดีน้ำเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นกำนันเป็นนายก ก็ยินดีน้ำเขา อ่าบ่อิจฉาเขาเนี่ยเกิดมาก็เป็นผู้มีตำแหน่งหน้าที่สูง คนพอยินดีเนี่ยไปอยู่ตามห้างร้านบริษัทใดเขาก็ยกย่องอ่ายกย่องสรรเสริญ นะต่อไปข้อสุดท้าย คนที่เกิดมามีปัญญาดี ตรงกันข้ามก็คือเป็นคนโง่ คนที่เกิดมามีปัญญาดีนี่ก็เพราะเขาเป็นผู้ชอบฟังเทศน์ฟังธรรม ชอบศึกษาหาความรู้ ลองมึงเลยญาติโยมคนผู้ใดบ่ชอบศึกษาหาความรู้บ่พัฒนาเจ้าของเนี่ยมีแต่เสื่อม นะแม่นสิมีความรู้มากเรียนจบจากใดก็ตาม ขันบ่รู้จักฝึกบ่รู้จัก ซ่อมความรู้เจ้าของแล้ว เอาไปมามันก็เสื่อมลงเสื่อมลง เนี่ยก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดเนี่ยก็เพราะเขาเป็นผู้ชอบฟังเทศน์ ชอบเข้าหานักปราชญ์บัณฑิต ชอบพูดชอบคุยเกี่ยวกับเรื่องความดี แล้วคนที่มีปัญญาโง่ โง่ก็เพราะเขาเป็นผู้ไม่ชอบเข้าหาคนฉลาด ฟังเทศน์ฟังธรรม ก็เลยเป็นเหตุให้เป็นคนโง่นี่แหละญาติโยมที่อาตมาพูดให้ฟังเนี่ยแต่ละมื้อเนี่ย เขาจะเห็นว่าชาตินี้ทั้งชาตินี่เขาจะตามกิเลสบ่ทัน ทั้งชีวิตเขานี่บ่รู้ว่าจะเอาอันไหนอันนั้นก็อยากได้อันนี้ก็อยากได้ เอาไปมาอายุก็ล่วงเลยไปห้าสิบหกสิบปี ทางบุญทางกุศลยังบ่ได้จักเม็ดจังหน่อย แล้วก็มาบ่นว่าเกิดมาบ่ได้หยัง ความจริงแล้วได้ทุกคนนะญาติโยมเพียงแต่ว่าเฮาแสวงหาอย่างเฮาได้อันนั้นน่ะ ญาติโยมแสวงหาลูกหาเมียแสวงหาทรัพย์สมบัติก็ได้อันนั้นแหละเพราะตามบุญของเจ้าของ ที่จะมาได้ศีลได้ธรรมได้มีความรู้เนี่ยมันบ่ได้เพราะมันไปคนละทาง นะเพราะฉะนั้น ญาติโยมอย่าได้ไปคิดว่าบ่ไปหยังดอกเกิดมาตายไปแล้วก็จะมาเกิดอีกคือเก่าแล้วญาติโยมรู้จักบ่ว่า เหตุใดเฮาค่อยยังมาเกิดเป็นมนุษย์ คันญาติโยมบ่รู้จักหลักสูตรในการเป็นไปแล้วญาติโยมก็เป็นบ่ได้อย่างเช่นเฮ็ดจังไดเขาค่อยไปเป็นหมอเอาญาติโยมไปเรียนเทคนิคมันคนละเรื่องแล้วไปเรียนหมอ สิเฮ็ดจังไดก็บ่เป็นหมอเป็นแพทย์นำเขาเพราะมันไปคนละสาย นะ อันนี้คือกันนั่นแหละญาติโยมอย่าไปคิดว่าโอ้ยบ่เป็นหยังตายไปแล้วมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่ญาติโยมรู้จักบ่ว่าการจะมาเกิดเป็นคนนี่ต้องมีอหย่างแด ต้องอาศัยบุญต้องอาศัยความดีแบบใดแด เพราะว่าที่เขาจะไปเกิดนั่นน่ะมันมีตั้งหลายสายหลายที่หนึ่งไปเกิดเป็นเปรต ไปตกนรกไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนกหนูปูปีก หลายทาง หรือบางทีก็ไปเกิดเป็นเทวดาเพราะอาศัยหยัง หรือว่าไปเกิดผุ่นเมืองพรหม เข้านิพพานเนาะ เพราะเหตุหยังเพราะฉะนั้นญาติโยมจะไปคิดว่าบ่ไปหยังดอกตายไปปุ๊บสิมีอันใดมาหอบอึบไป บ่แม่นญาติโยมอย่าไปเข้าใจแบบนั้น ขันญาติโยมบ่มีบุญแล้วเหมือนกับเอาคนไปปล่อยไว้ซาอุดีอาระเบียนี่นะ มีผู้ใดไปหอบเอาเฮาแล้วเฮาบ่ยืนตายแหงอยู่อยู่ทะเลทรายเขา ผู้ใดสิไปซอยเฮาเบ้าก็บ่เป็นปากก็บ่เป็น หาบุญอันใดไปซอยล่ะ หาคนทั้งไหนล่ะหาอีพ่ออีแม่ทั้งไหนไปซอยเฮาล่ะ ในเมื่อเฮาบ่รู้จักคนจักคนอยู่ซาอุเนี่ย คันเฮามีบุญน่ะบุญนั่นก็จะเป็นเหมือนกับยานอันวิเศษ ปล่อยไว้ปุ๊บก็มาฮับเฮาไปเลย เนี่ยยานวิเศษ คันเฮาบ่มีบุญอุปมาเหมือนกับบ่มีเงินนี่ล่ะ ไปปล่อยไว้พุ่นซาอุพุ่นเมืองนอกพุ่นบ่มีเงินจักบาทเฮ็ดจังได๋นี่ ญาติโยมสิมีผู้ใดมาฮับเอาสิมีผู้ใดขี่รถมาจอดว่าเออไปนำข่อยน่ะบ่มีญาติโยมอุปมาเหมือนกันนี่ล่ะ คันเฮาบ่มีบุญเนี่ยตายไปปุ๊บก็เหมือนกับอาตมาเว้าให้ฟังอยู่บ่อยๆมีโยมคนหนึ่งอยู่บ้าน อ่าเป็นโรคมะเร็งเนี่ยอายุประมาณสี่สิบปี ก่อนจะตายบางปีกายนี่เด้ ก่อนจะตาย พ่อแม่ไปเยี่ยมเรามีครอบครัวแล้วมีลูกสองคนอยู่กับผัวออกเงินแล้ว อ่าเวลาพ่อแม่ไปเยี่ยมเราสิเว้าเด้อีพ่ออีแม่ข่อยสิตายอีหลีหวาคนข่อยตายแล้วข่อยสิไปจังไดข่อยสิไปอยู่นำไผหือว่าซั่น เห็นบ่ญาติโยมคำเว้าแล้วนะ ข่อยสิตายอีหลีหวาว่าซั่นคันข่อยตายแล้วข่อยสิไปอยู่จังไดหือข่อยสิไปนำไผผู้ใดสิพาข่อยไปว่าซั่น อ่าเราบ่ค่อยเฮ็ดบุญอายุสี่สิบเท่าปีนี่กำลังสร้างกำลังสากำลังเฮ็ดการเฮ็ดงาน สมบัติมีโรคมาเบียดเบียนตัดรอนก่อน นะ คันแม่น บ่มีบุญเป็นที่เกาะ ที่พึ่งโอ้อีหลาเอ้ยนึกถึงทานเด้อตักบาตรอยู่ทุกมื้อน่ะหรือนึกถึงบุญกฐินนึกถึงบุญผ้าป่า นึกถึงการสร้างกุฏิวิหารนึกถึงที่เจ้าเฮ็ดกับพ่อกับแม่นึกถึงเจ้าไหว้พระทุกมื้อทุกมื้อก่อนนอนนึกอันนั้นแหละเด้ออีหลาเด้อสิเป็นบุญกับเจ้านึกจังไหนมันบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ ก็สำพอละเว้าน่ะค่อยๆตายแล้วค่อยสิไปจังได๋อีแม่ซั่น ค่อยสิไปอยู่นำไผเฮือน่ะ ก็เพราะบ่นึกหรือว่าบ่มีบุญเป็นที่เกาะ ก็เหมือนกับมียานนั่นแหละญาติโยม มาปุ๊บโดดขึ้นมาโดดขึ้นรถไป มาว่าซั่นไปเลยแต่ว่าคันเฮาบ่มีล่ะญาติโยมนี่ล่ะจึงว่าเฮาต้องรู้จัก เรื่องของการเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศล เฮาก็อย่าได้ประมาท มันบ่เที่ยงแท้แน่นอน ชีวิตของคนเฮาเนี่ย เป็นโรคภัยไข้เจ็บสารพัดอย่างที่เกิดขึ้นในสรีระร่างกายของเฮา เดี๋ยวก็โรคนั่นเดี๋ยวก็โรคนี่ คันมีชีวิตเฮาก็ต้องมันเฮ็ดคุณงามความดีเป็นที่พึ่งแก่เฮา เฮาเฮ็ดเฮาก็ได้เฮ็ดหน่อยได้หน่อยญาติโยมเฮ็ดหลายได้หลายบ่เฮ็ดเลยบ่ได้เลย อยู่ในโลกมนุษย์อันเนี้ยคือกันน่ะกับงานกับการ เฮ็ดหน่อยๆก็ได้หน่อยๆผู้ใดขยันเฮ็ดได้หลายก็ได้หลายผู้ใดบ่เฮ็ดก็บ่ได้เลย เพราะฉะนั้นก่อนที่เฮาจะจากโลกนี้ไป ญาติโยมต้องเตรียมตัวให้พร้อม ฝึกซ้อมให้ดี เตรียมตัวให้พร้อมก็คือเฮ็ดอยู่ประจำนะฝึกซ้อมก็คือต้องซ้อมอยู่บ่อยๆบ่แม่นว่าเฮ็ดมื้อนี้ปีนี้ละปีหน้าค่อยมาเฮ็ดใหม่บ่แม่น ต้องฝึกซ้อมอยู่ประจำให้มันคล่องแคล่ว ให้มันเป็นอยู่ประจำ คุ้นเคยอยู่ประจำ นะมันผูกจิตผูกใจเฮาอยู่ประจำ นี่ล่ะมันเป็นเรื่องของตัวตนของเฮาเวลาล่วงลับไปแล้วพ่อแม่ก็บ่ได้ไปนำลูกเมียผัวต่างๆทรัพย์สมบัติก็บ่ได้ไปนำเฮาไปผู้เดียว อ่าแม่นสิว่าฮักกันปานใดตายนำข่อยบ่ก็บ่ไป แม่นบ่ผู้ใดว่าสิไปนำกัน บ่มี สิฮักปานใดก็ตาม ไปไผไปเล่าเมื่อไปแล้วก็ไปหาบุญหากุศลหาความดีของตัวเองคันมีก็ได้มีที่พึ่งคันบ่มีก็เบิดบ่มีที่พึ่งเพราะฉะนั้นชีวิตของคนเฮามางานมื้อนี้ก็มาดูมองให้เป็น ความจริงแล้วก็พิจารณา โบราณนักปราชญ์ท่านถึงว่าอีโตนตะคนจนทนทุกข์ตาย คนรวยคนมั่งมีตายบ่อีโตน คนจนตายเนี่ยจะตายบุญจนบุญจนกุศลนะไม่ออก จักบุญจักทานอะไรมีบ่น้อ ทุกข์ยากทานกับบ่ค่อยได้ให้ศีลกับบ่ได้รักษาภาวนากับบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ทำสวดมนต์ทุกข์แหละทุกข์บุญทุกข์กุศล นะเฮาเฮาสงสารหรือเฮาบ่ อ่าจักสิว่าไง อ่าแล้วคนคนรวยล่ะรวยบุญรวยกุศล รู้จักให้ทานรักษาศีล มีบุญมีอันใดมากๆเนี่ยรวย ทานก็รวยได้เฮ็ดศีลก็ได้เฮ็ดรวยภาวนาสวดมนต์ก็รวย เนี่ยเฮาก็มองดูแล้วเออเป็นธรรมดาคนเฮาต้องตาย เมื่อตายไปแล้วเขามีที่พึ่งอันมากมายมหาศาลเขา มีทานมีศีลภาวนาของเขาเขาคือสิไปดี เขาเขากับบ่ห่วงบ่กังวล นะเพราะฉะนั้นเขาญาติโยม เมื่อนี้เขามาร่วมงานศพของนางคำปุนนันดาก็ขอให้พิจารณาน้อมมาเตือนมาสอนตัวของเขาเอง ชีวิตเขามือหนึ่งก็ต้องเป็นแบบนี้แน่นอนเพราะฉะนั้นเขายังมีชีวิตอยู่ก็คือยังมีโอกาสที่จะทำความดี หาความดีใส่ตนเอง บ่ได้เป็นผู้ประมาทดังนั้นอาตมาภาพ พร้อมด้วยคณะสงฆ์ ที่มาร่วมงานฌาปนกิจศพในวันนี้ ด้วยกุศลคุณงามความดี ที่ ผู้วายชน นางคำปุนนันดา ได้บำเพ็ญมามีการให้ทาน รักษาศีล สวดมนต์ภาวนาอย่างใดอย่างหนึ่งก็ดีตั้งแต่สมัยที่ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยและก็ด้วยบุญกุศล ลูกหลาน ญาติพี่น้องพ่อแม่ได้ทำในครั้งนี้ขอจงมาร่วมกันเป็นตบะเดชะพลวปัจจัยให้ดวงวิญญาณของนางคำปุนนันดาที่ล่วงลับไปแล้วนี้ถ้าตกทุกข์อยู่ในภพภูมิใดก็ขอให้พ้นจากทุกข์ถ้ามีความสุขแล้วก็ขอมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปและผลทานการกุศลเหล่านี้จงสะท้อนย้อนตอบสนองเจ้าภาพญาติมิตรทั้งหลายให้มีอายุวันนะสุขภละและปฏิภาณธนสารสมบัติยิ่งยิ่งขึ้นไปโดยทั่วกันจงทุกท่านทุกคนแสดงพระธรรมเทศนามาก็พอสมควรแก่เวลาเอวังก็มีด้วยประการฉนี้